บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้ก็ พามาดูด้วงกว่างนะดูกวางแมงคามนะครับ FC นะ อันนี้เป็นแมงคามที่ ตรงที่ผมขุดเอามาทีแรกครับผมมันเริ่มออกมาเป็นโตแล้วครับนี่ครับ FC ครับเนี่ยแมงคามนะครับผม ด้วงกว่าง FC โอ้ย โอ้ยนะครับ ส่วน ที่ผมเลี้ยงไว้ FC นะ หายมาแล้ว FC ไปมาแล้วนะครับผมอาลาดแล้ว <laughs> บนนี้ครับผม หูทะลุมาแล้วครับผม เลี้ยงประมาณ30ตัวหายหมดนะครับ FC โอ้งานเข้าแล้วครับผม เหลือ2ตัวเขารอนะครับผมนี่ ยังไม่ทันเป็นนะครับ โอ้ยไก่จิกนะครับ FC นี่เหลือ2ตัวนะครับผม นี่ ตอนนั้นไปหมดแล้วครับผม FC ไปแล้ว เหลือ2ตัวเขารอนะครับ นี่ เห็นขี้มันเก็บไว้ตั้งหน้านะครับผมบนนี้ นี่ <laughs> คือเป็นการทดลองเลี้ยงนะครับผมทดลองเลี้ยงที่แรกนะครับ FC อันนี้คือ ใส่โฟมไว้เนี่ยครับเด้อมันเจาะครับผม ทั้งนอนเจาะนี้เลยไก่นั่นแหละไก่จิกน้ำโฟมหมดโอ้ ตายครับเก็บให้เบิ้งที่ขี้ครับวันนี้ ให้เบิ้งไปขี้นอนเต็มอยู่นี่ <laughs> พี่น้องปอกไป เดี๋ยวส่วนนี้ ส่วน จุดที่ผมเอามามันเป็นโตมาแล้วนี่ นี่ครับ ลุงสู้เพิ่นเอามาเอาลงมาให้นะครับผม เพิ่นขุดเห็นแล้วเพิ่นก็เอาลงมาให้นะครับ ไว้เดี๋ยวปีหน้าเอาไหมนะครับผมปีหน้าเอาไหมนะครับผม ปีนี้ออกมาทางนี้มันแล้วนะครับผม บนนี้ทะลุมาแล้วดากโฟมทะลุมาแล้ว อย่าหาเรียกใส่โฟมมันด้วยมัน อย่าไก่จิกน้ำเลยจิกโฟมน้ำแหละ เดี๋ยวสองตัวคอรอนะครับผม นี่ก็ในเป็นตัวแม่ตัวนี้บางโซนนี่ เบื้องหัวในเป็นตัวแม่ ดวงตัวแม่นะครับผม นี่ในเป็นตัวผู้นี่บางโซนแต่เบื้องผิดนะ มาเบิ้งผมมาเกะเบิ้งข้างในนี่ มันเป็นจะไดนะครับผม นี่ผมเนี่ยเอามาจากนี่ตรงที่ผมเลี้ยงนี่แหละนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปสู่ชมเบิ้งนะครับ FC พอ มันสิแมนอยู่โบพี่น้องนะครับผม มันสิแมนตัวดวงนี่บ่ หรือว่ามันใครอย่างอื่น <laughs> เอา โอ้โห ยังไงเนาะ โอ้ เหนียวตัว เหนียว เหนียวพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่ของด้วงหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่า โอ้ แข็งมากเลย ผ่าพิสูจน์ให้ดู คืออะไรข้างใน ข้างในนะครับ โอ้ย โคตรโตพี่น้องเอ้ย จังยังอย่างนี้ น้องเอ้ย <laughs> เออ <laughs> มั่วแล้วพี่น้อง โอ้ย มั่วแล้วผมยัง บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นด้วงครับนี่ ครับผม เรียกอย่างบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง จบเลย โอ้ หายหมดครับผม นี่ของลูกสูบก็ลงมาให้นะครับ ขุดในดินนะครับ ได้แล้วครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ